ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
วันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วฮะแล้วก็ยังกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการคมชัดลึกบันเทิงสเปเชียลครับทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง 22 นะฮะที่ยังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงเหมือนเดิมนะฮะวันนี้นั้นมีข่าวอะไรร้อนๆบ้างในช่วงของบันเทิงออนสเตจไปกันเลยดีกว่าครับ เรียกได้ว่าทำโรงพยาบาลหวานมดขึ้นเลยทีเดียวนะครับสำหรับคู่ของนายณภัทรและก็ใบเฟิร์นพิมชนกครับที่ก่อนหน้านี้นั้นหนุ่มนายต้องแอดมิดนอนโรงพยาบาลเนื่องจากโหมงานอย่างหนักจนป่วย แต่ทว่านอกจากทีมแพทย์ที่มาดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วนะครับก็ยังมีพยาบาลสุดพิเศษอย่างสาวใบเฟิร์นนี่แหละครับที่มาดูแลไม่ห่างเสร็จงานปุ๊บก็รีบมาหาให้กำลังใจปั๊บเลยทีเดียวจนหนุ่มนายนั้นแข็งแรงหายอย่างเร็วเลยทีเดียวแถมยังถูกแซวจนเขินม้วนอีกด้วยครับ
อาจจะซื้อแว่นตาให้ หรือว่าอะไร
เผื่อจะได้มองเราให้ชัดขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่จะได้มองผมเห็นคนเดียวเดี๋ยวเอาแว่นตาล้อมกรอบนี้เลย
โอ้
เพื่อนจะเป็นคนแบบใส่ใจ detail เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาไปเที่ยวอะไรเขารู้ว่าผมชอบสนูปี้ก็จะซื้ออะไรที่เป็นเกี่ยวกับสนูปี้ให้อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เป็นห่วงนะครับเขาอยู่ติด
แล้วเขาเชื่อฟังคำสั่งนายด้วยนะเก็บของ
เขาเชื่อฟังตอนนี้ผมทำงานแบบ7 วันรวดแบบแทบไม่มีเวลาให้ตัวเองเลยจริงๆเงี้ยก็เหมือนร่างกายเราก็ เหมือนเดี้ยง
shutdown เลยเหรอ
พักผ่อนไม่พอ
แล้วคุณหมอว่าไงเป็นอะไรมา
ก็เป็นไซนัสอักเสบครับผมเป็นเรื้อรังแหละเพราะว่าผมมีอาการแบบบ่อยเพราะว่าทำงานแล้วก็ได้พักผ่อนน้อยแล้วก็มีเหมือนไข้หวัดครับแต่ว่าก็ทางโรงพยาบาลแม่ค้าก็น่ารักกับผมมากก็ดูแลดีพี่พยาบาลทุกคนก็น่ารักแต่พยาบาลส่วนตัวน่ารักที่สุด แต่มันอุ่นใจจริงๆครับเวลาแบบ ปกติเคยเข้าโรงพยาบาลคนเดียวเคยแบบแต่พอมีอย่างนี้แล้วก็ได้รับความเป็นห่วงจากทุกคนมีสายทุกคนโทรมามีกระเช้ามีอะไรมันอุ่นใจมากๆเลยต้องขอบคุณทุกความเป็นห่วง
และนอกจากประเด็นเรื่องหัวใจแล้วนะครับก็ยังตอบคำถามประเด็นดราม่าฮะหลังมีคนออกมาแฉครับว่าโดนพระเอกทำเมินใส่หลังไปขอถ่ายรูปซึ่งเรื่องนี้นะฮะโยงไปที่หนุ่มนายนั่นเองครับโดยเจ้าตัวนั้นก็ออกมาชี้แจงแบบนี้ครับ
จริงๆผมต้องขอบคุณทุกคนเลยนะผมไม่รู้ว่าอันนี้เป็นผมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าบางอย่างในการถ่ายทำของผมก็จะมีไป
จาก จาก ขา
อยู่ในนู่นในนี่อะไรซึ่งมันเป็นความลับทุกอย่างเนี่ยผมก็ท่านถ้าเจอก็เข้ามาทักอะไรผมก็ยินดีนะครับผม
ปกติพี่นายก็แบบว่ายินดีถ่ายรูปกับทุกคนอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่ติดว่าเป็นแบบความลับของหนังหรือละครหรือว่าโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจนะครับ
และสำหรับช่วงคนดังออนสเตจวันนี้นะฮะได้โอกาสพูดคุยกับสาวชาล็อตครับผมซึ่งชาล็อตนะฮะได้เปิดใจฮะหลังจากที่ถูกแอนตี้แฟนนั้นนะครับผมตามตื้อมาตั้ง2ปีเลยทีเดียวครับซึ่งเธอบอกครับว่าเหตุผลทำไมถึงต้องแจ้งความและก็ขอรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นฮะ
ทนไม่ไหวแล้ว แล้วก็2 ปีนี่คือยอมโดนแบบอ่ะจะด่าอะไรจะว่าอะไรจะอะไรคือยอมหมดเลย คือไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไร แล้วก็รู้สึกว่ามันเกินพอแล้ว เพราะว่าบาง บางคำพูดคือมันแรงมากๆจนพี่ตำรวจยังแบบอุ้ยขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ ช่วยจัดการให้หน่อยนะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่ารวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วก็ยื่นให้กับทางตำรวจก็ไปสอบปากคำหมายถึงว่าสอบสวนปากคำตัวเองแล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปที่ตำรวจไซเบอร์ให้เขาเจาะ IP ค่ะหนูหมายไว้แล้วว่าแอคไหนก็อยากเจอนะแล้วก็อยากถามว่าแบบ เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
และสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะได้โอกาสพูดคุยกับหนุ่มต้าพิวัตรหรือว่าเนนน็อตจากภาพยนตร์เรื่องพี่นาคนั่นเองฮะเจ้าตัวเปิดใจฮะถึงรอยสักที่มีบนเรือนร่างครับผมที่สาวๆนั้นกรี๊ดกันครับว่ามีที่มาที่ไปแบบนี้พร้อมบอกครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการสักนั้นก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียครับ
ปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วหนักเลย จริง ๆ มันมาเรื่อยๆ <laughs> คือประมาณปีประมาณ 2021 อะไรเงี้ย
เออเออ
มาลายหนึ่ง
เออ
2022 มาเพิ่ม2หรือ3ลาย
เออ
2023 มาเพิ่มมาเป็น10กว่าลาย
อืม
ก็คือเหมือนแบบ เหมือนมันแบบติดอ่ะ
อ่า
ใช่เหมือนติดเข็มอะไรเงี้ย
ชื่นชอบ
ใช่ชื่นชอบแบบผมรู้สึกว่ามันสวยดีมันแบบ
เออ เออ
มันเท่ดีอะไรเงี้ยใช่ผมก็เลยแบบจัดเลยอะไรเงี้ย
เออ ตอนนี้คือมันเต็มขนาดไหนแล้วฮะลูก
ตอนนี้ตรงตัวก็เต็มอยู่ครับ <laughs> แต่ตรงแขนก็ประมาณนี้ประมาณแต่ยังไม่ออกยังไม่ออกอย่างนี้ใช่
อืม เออจริงๆกังวลไหมว่ามันจะกระทบกับการกับงานแสดงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมจริง ๆ ถ้าถามว่าแบบกระทบไหมอะไรเงี้ยคือมันกระทบแน่นอนอยู่แล้ว
เออ เออเออ
มันกระทบแน่นอนอยู่แล้ว ก็อาจจะมีงานแสดงน้อยลง หรือว่า อีกมุมหนึ่งก็คือเราอาจจะได้รับบทอีกแบบหนึ่ง
เออ
ใช่มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียอะไรเงี้ยใช่
อืม
แล้วก็ข้อดีอีกอย่างก็คือผมชอบด้วย <laughs> ใช่
ชอบเออความตั้งแต่คือ
ส่วนแฟนๆนั้นนะฮะชอบหนุ่มต้าในลุคไหนก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าพิมพ์บอกกันได้นะครับผมก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยกับแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผมแล้วเจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะฮะวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับอาจจะแบบไปดูรอยสักนิดนึงนะบ๊ายบายครับ